ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ใกล้กับสนามบินนานาชาติภูเก็ต โฉนด 1 ใบขนาด 3 ไร่ เขตผังเมืองสีเขียว หน้ากว้างของที่ดิน 52 เมตร ด้านหลังติดเนินเขาด้านหน้าติดถนนลาดยาง เหมาะสำหรับสร้างเป็นที่อยู่อาศัย เป็นบ้านพักผ่อน บ้านตากอากาศ อยู่ในเขตผังเมืองสีเขียว ห่างสนามบินนานาชาติ 9.6 กิโลเมตร ห่างถนนเทพกระษัตรี 3.4 กิโลเมตร ห่างจากสามแยกแหลมทราย 2.1 กิโลเมตร เป็นพื้นที่สวยงาม ถ้าท่านใดที่กำลังมองหาบ้าน หาที่ดินสำหรับปลูกบ้านและก็มีสวน อยู่ในพื้นที่บริเวณ 3 ไร่ ร่มรื่นสวยงาม การจราจรสะดวก ไปสนามบินก็ใกล้ ไปโลตัสก็ใกล้ ไปสนามกอล์ฟมิชชั่นฮิลล์ก็ใกล้ ที่ดินแปลงนี้คือคำตอบครับ